โจทย์ข้อนี้ถามว่าชายคนหนึ่งกำหนดวงเงินไว้ สามพันหกร้อย บาทต่อสัปดาห์ เพื่อจ้างคนงานถมดินภายในบริเวณบ้านโดยทำงานสัปดาห์ละหกวัน แต่เมื่อจ้างจริงเนี่ยปรากฏว่าค่าแรงถูกเกินไป จึงต้องเพิ่มค่าแรงเพิ่มอีกคนละห้าบาทต่อวันและลดคนงานลงสี่คนทำให้จ่ายพอดีกับเงินที่ตั้งไว้อยากทราบว่าเดิมเขากำหนดจะจ้างคนงานกี่คนนะคะ อย่างแรกเนี่ยเราก็ลองกำหนดตัวแปรดูก่อนว่าสมมติไม่มีคนงาน จ้างคนงาน x คน ได้ค่าจ้าง y บาท ทีนี้จากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าต้องเพิ่มค่าแรงสูงขึ้นอีกคนละห้าบาทและลดคนงานลงสี่คนนะคะ ก็คือแสดงว่าเนี่ยอ๋อแรกเขาบอกก่อนว่าต้องของอันใหม่เนี่ยมันจะต้องกลายเป็นคนงานลดลงสี่คนแล้วก็ค่าจ้างเนี่ยเพิ่มขึ้นห้าบาทต่อวัน ซึ่งวันหนึ่งทำงานหกซึ่งสัปดาห์หนึ่งทำงานหกวันก็คือกลายเป็น y บวกด้วยสามสิบทีนี้สมการแรกที่เราจะตั้งก็คือเขากำหนดวงเงินไว้ สามหมื่นสามพันหกร้อย บาท ก็คือ x คูณ y เท่ากับ สามพันหกร้อย บาท ส่วนอันนี้เป็นสมการที่หนึ่ง อันใหม่ที่เราจะได้ก็คือ x ลบสี่คูณกับ y บวกสามสิบเท่ากับ สามพันหกร้อย บาทเช่นกัน อันนี้เราก็จะทำไปเรื่อยๆ จะได้ว่า x y ลบ สี่ y บวก สามสิบ x ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากับ สามพันหกร้อย อันนี้ x y มันเท่ากับ สามพันหกร้อย จากอันนี้ก็ตัดกันไป จะได้ว่าสามสิบ x ลบ สี่ y เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอาสองหารตลอดเป็น สิบห้า x ลบ สอง y เท่ากับ หกสิบ นะคะ เราจะได้ค่า y จะได้ว่า สอง y เท่ากับ หกสิบ ลบ สิบห้า x y เท่ากับ สามสิบ ลบ สิบห้า x ส่วนสอง ที่เราก็เอาค่า y เนี่ยไปแทนในนี้ จะได้ว่า x คูณกับ สามสิบ ลบ สิบห้า x ส่วนสอง เท่ากับ สามพันหกร้อย สามสิบ x ลบกับ สิบห้า x กำลังสองส่วนสอง เท่ากับ สามพันหกร้อย เอาสองคูณตลอดก็กลายเป็น หกสิบ x ลบ สิบห้า x กำลังสอง เท่ากับ เจ็ดพันสองร้อย เอาสิบห้าหารตลอดจะได้ว่า สี่ x ลบ x กำลังสองเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ แล้วก็ลองทำรูปสมการให้ดูสวยงามจะได้ว่า จะได้เท่านี้ค่ะ ศูนย์เท่ากับ x กำลังสองลบ สี่ x บวก สี่ร้อยแปดสิบ จากนั้นก็แก้สมแยกออกเป็นสองวงเล็บแก้สมการสองตัวแปรค่ะ จะได้ x บวกยี่สิบกับ x ลบยี่สิบสี่ แต่ x เป็นค่าลบไม่ได้เนื่องจาก x เราแทนด้วยว่าคนงานนะคะเป็นคนจะต้องเป็นค่าเป็นบวกเท่านั้นแสดงว่า x เท่ากับยี่สิบสี่ คำตอบโจทย์เขาถามว่า จะต้องจ้างคนงานกี่คนก็คือจะต้องตอบยี่สิบสี่นั่นเอง เดี๋ยวลองทวนกันอีกทีนึงนะคะโจทย์ข้อนี้ถามบอกว่ากำหนดวงเงินไว้ สามพันหกร้อย บาทในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยจะใช้จ้างคนงานโดยทำงานสัปดาห์ละหกวัน แต่ว่าจ้างจริงเนี่ย ค่าแรงมันถูกไปจึงต้องเพิ่มค่าแรงอีกห้าบาทต่อวัน แล้วก็ลดคนงานลงสี่คนแล้วก็เงินก็จ่ายเท่าเดิมนะคะเราก็มาตั้งสมการ โดยที่ให้คนงานเป็น x คนค่าจ้าง y บาท แล้วก็ ทำเป็นสมการที่หนึ่งก็คือคูณกันเท่ากับ สามพันหกร้อย แล้วก็เงื่อนไขใหม่คูณกันก็เท่ากับเท่าเดิมก็แก้สมการออกมา จะได้ค่า x เท่ากับยี่สิบสี่ซึ่ง ก็ตรงกับที่เขาถามไปก็คือจะจ้างคนงานกี่คนก็จะต้องตอบว่ายี่สิบสี่คนค่ะ